สวัสดีค่ะ วันนี้ Acute Realty Partner จะพาทุกท่านมาชมบ้านโครงการ Hillside Hamlet ไนน์ ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านราคา Hot Deal ค่ะ ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางวานะคะ มีพื้นที่ใช้สอยรวมถึง สามร้อยเก้าสิบสอง ตารางเมตรค่ะ ที่จอดรถนะคะ สามารถจอดรถได้ถึง สอง คันนะคะ และนอกจากนั้นจะมีบริเวณซักล้างแล้วก็ห้องเก็บของแยกไว้ให้ด้วยค่ะ ภายในบ้านค่ะ บ้านหลังนี้จะออกแบบเป็นแบบ Open Plan Concept นะคะ ตัวบ้านถูกตกแต่งสไตล์โมเดิร์น แล้วก็ให้อุปกรณ์ครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดห้องครัวนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์พร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องนั่งเล่นค่ะ อุปกรณ์ชุดครัวตกแต่งครบครันด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้าระดับพรีเมียมนะคะ มีทั้งเตาอบ เตาไฟฟ้า เครื่องดูดควัน แล้วก็เครื่องล้างจานค่ะ ห้อง Master Bedroom นะคะ จะมาพร้อมกับห้องน้ำในตัว แล้วก็มี Walk-in Closet ด้วยค่ะ สำหรับหน้าต่างเมื่อเปิดออกไปนะคะ จะเป็นบริเวณระเบียง เปิดตรงสู่สระว่ายน้ำได้เลยค่ะ ห้องนอนมีบริเวณพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนของ Walk-in Closet ให้ด้วยค่ะ ห้องน้ำตกแต่งสไตล์โมเดิร์นนะคะ ห้องนอนที่สองก็มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาจะเป็นห้องนอนที่สามนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้ถูกดัดแปลงเป็นโฮมออฟฟิศค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะ มีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันค่ะ สะดวกสบายมากค่ะ และนอกจากนี้จะมีบริเวณที่เป็นห้องซักล้างนะคะ ซึ่งสามารถทำเป็นห้องเก็บของได้เช่นกันค่ะ หากท่านใดสนใจเข้าชมบ้านจริงนะคะ ติดต่อ Acute Realty Partner ได้เลยค่ะ